แล้วก็พาดหัวเลยทีนี้ นั่นละ นี่ไง
เรียนมา
ไป โอ๊ย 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 นะ ก็วัด
รู้เอง เป็นไงแล้ว
เอ็งไปแล้ว หูย แรงมาก ครับผม ก็สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชม FC รวมถึงนานานักตกปลาทุกท่านครับผม ก็วันนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆ อีกแล้วครับ ก็พามานั่งตกปลาครับผม เมื่อวานเย็นนี้ก็ถือว่าพอได้ตัวนะครับ เป็นพวกปลาตะเพียน ส่วนขบาข้างๆ เขาก็ได้เป็นพวกปลานิลอะไรก็ยังได้กันอยู่นะครับ เรื่อยๆ ปลานวลจันทร์นี่นานๆ ก็จะขึ้นสักตัวหนึ่ง ก็มีเวลาจนถึง 2 โมงอีกเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวนี้ตาปองเตรียมเหยื่อมาสองสูตรครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีสูตรอะไรยังไงมั่ง ไป เดี๋ยวนั่งเตรียมตัวนะครับผม ถึงหมายแล้วครับ มาครับ เดี๋ยวดูว่าเหยื่อตาปองใช้วันนี้มีอะไรมั่งนะครับ ก็ในถังนี้จะเป็นมะขวิดนะครับผม มะขวิดมีรำ แล้วก็ขนมปังนะครับ แล้วก็เป็นหัวอาหารปลาดุกนิดหน่อย เพื่อเพิ่มความเหนียวหนึบนะครับ ก็ตะกร้อก็เป็นเบอร์เล็กๆ นะครับ ทำเองครับผม ทำเองใช้เองนักเลงพอครับ พอใช้ได้ครับนี่ ก็จะใส่คันสีแดงนี่แหละ จะตีไปขวา ตีไม่ขวาไม่ซ้ายครับ ตีตรงๆ หน้าไปนี่แหละ เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งนี่ นี่จะเป็นกะทิ รำ ขนมปัง แล้วก็หัวเชื้อผลไม้รวมนะครับผม เดี๋ยว ร่วนไป เติมน้ำนิดหน่อยนะครับผม ก็ทำเอง ผสมเองนะครับผม นี่จะเป็นสูตรกินอ่อนๆครับ ลองมาดูกัน ว่าอันไหนจะเข้าไวกัน ปลาส่วนมากก็ทุกวันครับ เป็นปลาตะเพียนนะครับผมส่วนมากเลย ปลานิลนี่กันนานๆเขาจะขึ้นมากันสักที ส่วนมากเขาจะตกเป็น ไส้เดือนนะครับปลานิล ยัดให้แน่นกำให้แน่นไปเลย จะมาตรงมาเลยนะครับสาย 20 ปอนด์ ตะกั่ว20 กรัมแล้วก็ลูกปัดแล้วก็ตะกร้อเลยนะครับ ปั่นลูกไม่ย้ายครับผม ห้อยด้วยนี่เม็ดโฟม เหมือนกันเลยครับอันนู้นด้วยไปเดี๋ยวคว้างกันเลยครับ เสร็จแล้วก็ลุยเลยครับผม มาครับเดี๋ยวรอลุ้นกันครับผม จะเข้าไวหรือเข้าช้า เดี๋ยวจะมัดสายหวานไว้ให้แม่บ้านนะครับ เมื่อคืนนี้ก็มีนานาเข้ามาล่องเรือตกกุ้งกันไม่รู้ว่า ได้กันหรือไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ข่าวเลย ไม้แรกยังนิ่งนะคู่เลยครับผม สายหวานนี้ก็จะใช้เป็นตะกั่ว 5 กรัมพอนะครับ 35 ปอนด์ผม โดน มาตอนเผลอๆเลยครับผม โอ้ กินอ่อนครับ <laughs> เอาออกก่อนเลย โอ้ย ไซส์สวยด้วย นี่ ตะเพียนมารครับ ตัวแรกครับผม เหยื่อสูตรกินอ่อนนะครับ ทำงานแล้วครับผม เดี๋ยว ไง พอแล้วครับ เอาอีกแล้ว โดน โดนครับผม แต้มที่ 2 มาแล้วครับ ปลาเริ่มมาแล้ว เหมือนเดิมครับ ตะเพียนเจ้าเดิม เย้ แต้มที่ 2 กินรัว กินเร็วมาก อันนี้ก็เหมือนจะเหยื่อหมดแล้วก็ไม่รู้นะครับ โดนโฉบหมดไปแล้ว โดนครับผม ไม้ที่ 3 ก็โดนครับ โอ้ ไม่มาวะ พลาดครับผม ไม้ที่ 3 เอา จะปั่นไปลงไปพร้อมกันเลยนะครับ ไป ลงครับผม นาๆท่านใดอยากให้ตาปองรีวิวอะไรก็ส่งมาได้นะครับผม เป็นเหยื่อตกปลา เป็นรอก เป็นเอ็น เป็นคันนะครับผม ก็ยินดีรับนะครับ ก็พูดความจริงให้กระจ่างกันไปเลย ที่นี่ก็ใช้กันหลายสูตรหลายแบบนะครับ ก็ลองๆเอามานะครับ ใครมีเหยื่ออะไรดีๆ ก็ให้ตาปองมารีวิวก็เชิญได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ที่หน้าโปรไฟล์ ติดต่อมาทางเฟซก็ได้นะครับผม ตาปองไม่ได้เล่นไลน์ ลงไปคู่ๆกันเลย มะขวิดเอาแล้วครับทำงานแล้วมะขวิด <laughs> ให้เลือกกินเอาเลยนะครับวันนี้ มาครับ ให้เลือกกินเอาเลยอุ้ยต่อหน้าบ้านเกือบไป นี่แจ๋ว หนึ่งตัวครับผม เก็บครับ ที่นี่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตก คันเดียวนะครับผมถือคัน ปลากินเร็วนะครับกินปุ๊บวัดปั๊บ ที่นี่ ไม่รู้ว่าที่อื่นจะเหมือนกันหรือไม่นะครับ แค่ปลากระตุกสายเขาก็ วัดกันเลยนะครับที่นี่ เพราะปลามันกินเร็วกินเบานะครับ คือวัดแล้วโดนก็โดนไม่โดนก็แล้วไปเลยนะครับ เสียงรถเจทรายมาแล้ว ไม่มัดเบ็ดไว้ให้เลย ว่าจะอยู่ครึ่งวันนะครับเจวันนี้ เอาข้าวมากิน มี มัดให้เจเสร็จแล้วนะครับสายวานนี่มัด2เบอร์อันนี้เบอร์ 0.6 นะครับเกี๊ยวโฟม นี่ 0.8 ครับเกี๊ยวไส้เดือน เงียบไปเลยครับฝูงปลานะออกไปแล้วไง ไส้เดือน เจอใต้ก้อนหินเมื่อกี้ ขาดเหรอ ตัวทำไม ขาดง่ายแท้เลย ไส้เดือนน้ำ โอเค เอา เสร็จแล้ว แล้วก็พาดหัวเลยทีนี้ นั่นละ โอเค เอาดูสิประมาณนี้มา นี่ไง อยู่มา
อยู่มา
ดึงฟึบเขาให้
มามือก็สิ
มาแล้วตัวแรก มันไม่ติดต่อไม่อะไรก็สายหวานก็ใช้ได้อยู่ เย้
นี้นะมันก็ไม่พาไปเลย
<laughs> เอาเก็บ
เรียนมา
ไป
รอด
เอส
เอ๊ะ
หืมปลาเข้าเลยตวัดทราย เอออย่างเงี้ย
เอามา
ฝูงปลาอยู่นะ
เอาเลยปะ ขว้างจังหัวทิ้งแล้วปะ
<laughs> เอาละทีนี้แหละมาเองได้ตามสบาย
ใช่
<laughs>
ปล่อยได้แล้วใช่ไหม
เอ๊ะ
ติดก็ขัดแค่นั้นจบ
ตีกระขัดกระมัดไหม คนเป็นยิ่งก็เราเขาก็ขัดเขาก็ นั่นเหมือนกันนั่นแหละ รถอะไรมา
นาชาแล้วมั้ง
กินมาย้อนๆอยู่นะ
กลางๆนะ
กลางนี่ล้ม เดี๋ยวครับ ผสมกันเลยนะครับผมควิดนี่เหลือน้อยละ กินออนผสมลงไปเลยเพิ่มขนมปังอีก 2 กำมือ โอเคใช้ได้ครับ เอาแล้วเหรออันนี้เอาอะ นี่โดน
ดีได้ไหมเองเห็นไหม ดีได้ไหม
มา เร็วเอ้เฮ เก็บครับ
เอง
อุ้ย อุ้ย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 โห
หัวจะตัวมือ
ฮะ
หัวจะตัวมือ
<laughs>
โอ้
เอ็งก็เอาแล้วนะ เอ็งก็เอาแล้ว มาอีกหนึ่ง โดนไม่โดน
โอ้ไกลใช่ไหม
ไกลเอ็งเก่งคว้างไกลอะ
ไกลเกินโดนไหมเอง
ไม่รู้แล้ว รอลุ้นเอา ตื้อมือไม่ตื้อแล้ว ไม่ตื้อ มันเป็นยังไง ไม่มา ทันที่ ทันที่เอาเลย เออนะ
โอ้ย
นั่นแหละ
ไกลน่ะเขาก็ยังว่าไกลนั่นน่ะ
ไม่ไกล เฮ้ยฝูงปลาเริ่มมาแล้ว สองตัวซะมาไม่แรงเท่าไหร่ โอ้โหตัวเดียว
ตัวเดียว
<laughs> แรงดีว่ะอ้วนโอ้โห ยังอ้วน เจ๋วเจ๋วเจ๋ว อุ้ยอุ้ยตกแล้วตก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 จับไม่ทัน
ตายไป
หลุดมือ
สวย
ตัวยังอ้วน
ไม่ทัน
พุ่งเลย กินแบบพุ่งเลย กอวัดเลยเอง
ไม่กอแล้วเองได้ก็คือได้ ตัวมันน้อยปลาน่ะ แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้
ฮะ ไม่ได้ไง ไหนดีได้ไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> ว้าว ติดเก็ตมานี่ <laughs> ออกเก็ต ว่าอยู่ มันจังนะ จังถากตัว ไปครับผม ฝูงยังขึ้นอยู่ข้างหน้านี่แหละไม่ไกล ตีเลยไปน้อยเอา นั่นละเป๊ะเลย
เอ๊ะ
อะไร
คืออะไรล่ะ
คว้าง
เบรกไว
ไวเอง ปล่อยมันไปเถอะ
ติดหน้าลอกไว้อะ
ไม่เอาขึ้นเลยเดี๋ยวติดต่อข้างหน้ามีต่อ
อาหารตายแก
เดี๋ยวเพิ่งรีบไปเถอะปล่อยมันโด่งๆไปเลยต้องกลัว
ไม่กลัวไอ้ไกลก็ไกลเกิน
กินไม่ใช่ในกระตุกนะ น่าเองกอห้าตัวเลย กินอยู่วะ จังยัง นะ กอวัด กินแล้ว
วัดเลยบอก
เดี๋ยวมั้ง
โดนมั้ย โดนมั้ย
ฮะ
งงก็ปลาวะ โดดมั้ยเนี่ย
ก็น่ะ
โอ้
มันกินเบา เก็บ
โป๊กหางแดง ไปละได้ก็ได้ไม่ได้ก็ เอง
เขากินย้อนนะ ไม่โดน
รู้เองเป็นไงแล้ว
ผ่าวืดเลยไง
รับสายกลัวจะติดเอง
โอ้ยตัวสวย
สวยนะ ยกมาเด้อ
ไง
ไม่รู้
<laughs>
ไม่ได้อะ
ฮะ ปลากิน
อะไรไม่รู้
ไม่ได้ เอาเลย ไม่โดนไง
โดนอยู่มั้งคือมานี่ไม่โดนเองย้อนสายแล้ว
รู้แล้วเห็นแล้ว
ไหว
ไม่โดนแท้
ไปแล้วมาเอ้ได้อยู่มั้ง
อยู่ ดังแอ๊กเลยเนี่ย
อยู่
อยู
ติด่มืออยู่
ขาสายวิ่งเลยเนี่ยไม่ไกลนี่กินไม่ไกลแล้ว
แต่ตอนนี้แหละ
เมื่อกี้กระชากของเขาแล้วนี่วะ นี่ไง ย้อนนี่แก
ตายถึงย้อนยังไงก็ไม่รู้
โดนเฮ้ กระชากกระโดนเองวัดสวนเลย ไงลอยละลิ้วปิวละล่องเฮ้ยจังอะไรวะนะ
ใบอะไรนะ
สลายไงเฮ้ยขยะ
สลาย สลายทะเล
<laughs> โอ้ยตัวเริ่มเล็กลงเล็กลงซะแล้วนี่ ไม่โดนนะ โดนไม่โดนวะ
ผ่านตี
ไม่โดนอ่ะเดี๋ยว
ทำแต่ทำไมตะกูเหอะ
เอ็งไปแล้วหูยแรงมาก
แรงเอง
ฮะ สายพุ่งเลยฮะ
กินแรงได้แล้ว กินแรงได้แล้ว
เออโดนมั้
โดนเอง
น่ะ อันนี้ระวังเลือกควางมา
ไม่รู้
เบาเบาค่อยๆมา
นินวะ
นิน โอ้นินน้อย
โอ้ โห กินขนาดนี้เลยไง
กินแรงเออนินนะ
โอ้
<laughs> ตัวไม่ใหญ่
สายพุ่ง้โห
โอ แทบจะวิ่งเลย แทบจะวิ่งเลย อ๋อ
แล้วก็เห็ดปลาได้ปลา
<laughs>
โอ้
สายมันเล็กด้วยไง
เนาะ ไปหายดู
ไป ลูกศิษย์คนที่สาม นี่
บอกอย่าถ่ายอย่าถ่ายอย่าถ่าย
ตวัดทราย โชว์ ปลากินเลยเอาคามือ
ทำมือเลยเอา
เดี๋ยวไงตาปองก็จะขอตัวกลับก่อนนะครับแม่บ้านเขาจะอยู่อีกสัก 4-5 โมงเขาก็จะกลับตอนนี้ 2 โมงกว่าละ โอเคจะไปดูผลงานกันครับผม
ออกไหนละ ปองพาหากิน ออกนะ
นี่
ออกข้างลุยลุยเสร็จแล้วถ่ายยัง
ถ่ายไปแล้ว
เออออกตรงนั้นแล้วตะปอง
<laughs> เอาเก็บ รูดนู่นนะนี่ครับผมผลงานเช้านี้
12 ตัว
12 ตัวเกี่ยววัดกับแม่บ้าน โอเคก็ถือว่าผลงานเยี่ยมครับผม ไปครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวล่ำลากลับบ้านก่อนครับผมสวัสดีครับ